รถ Toyota Alphard จอที่มากับทางศูนย์เมื่อเริ่มใช้ไปสักปีถึง สอง ปี เริ่มมีอาการแฮงก์รวน เสียงไม่เพราะเหมือนเดิม ซึ่งเมื่อซ่อมก็กลัวว่าอาการเดิมจะกลับมา วันนี้ครับ Overhorn Sound บางกะปิทางทีมงานของเราจะมีการอัปเกรดจอมอนิเตอร์ใหม่ที่มีสเปคที่สูงขึ้น เหนือขึ้น เสถียรขึ้น และการใช้งานนั้นดีมากยิ่งขึ้น เดี๋ยววันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูครับว่าทาง Overhorn Sound ของเราครับจะมีการติดตั้งจอมอนิเตอร์ใหม่ให้กับเจ้ารถ Toyota Alphard คันนี้ ใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่ติดตามชมกันเลยนะครับ Alphard คันนี้ก็อัปเกรดเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ จอมอนิเตอร์ใหม่ของทางแบรนด์ ATI ซึ่งเขาเป็นระบบปฏิบัติการ Android Version สิบสอง ซึ่งใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันแอปพลิเคชันต่างๆ ก็ใช้งานได้ลื่นไหลและหมดปัญหาเรื่องของการใช้งานหน่วงช้ากระตุกตอบโจทย์มากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นดูหนังจาก YouTube ก็สามารถใช้งานได้ครับ เลือกรายการ และยังรองรับในเรื่องของการใช้งาน Hotspot Internet ได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญยังรองรับเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่ Google Maps นำทางดูหนังต่างๆได้อย่างครบถ้วนครับ ให้จอที่มีความละเอียดสูงและเป็นจอแบบ QLED ด้วย ไม่ว่าจะเป็นมุมมองต่างๆเลยก็ดูภาพคมชัด และที่สำคัญในการติดตั้งลงบนเจ้า Alphard คันนี้ เราเลือกใช้อุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็นแบบตรงรุ่นครับสำหรับรถ Alphard คันนี้เพื่อให้การติดตั้งนั้นดูเรียบร้อยครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีความสนใจอยากจะอัปเกรดจอแบบนี้ในรถของท่าน ติดต่อเข้ามาได้เลยร้านของเรา Overhorn Sound บางกะปิอยู่ติดถนนใหญ่เสรีไทย สามสิบสาม หรือจะโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สาม เจ็ด ห้า สาม ห้า สี่ เก้า ครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ